อยากมีบัตรเครดิตแต่ไม่มีรายได้ประจำทำอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอกอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit นะครับผมเอาละครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆนั่นเองนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ผมบัตรเครดิตเนี่ยถือว่ามีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านในการใช้จ่ายถูกต้องไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เหมือนเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะไปรูดซื้อสินค้าใช่ไหมครับมาก่อนโดยไม่ต้องจ่ายเงินถูกไหมครับแล้วเราก็เอาสินค้านั้นเนี่ยไปขายทำกำไรได้ แล้วก็ค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง ก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถใช้บัตรเครดิตในการเพิ่มสภาพคล่องในธุรกิจของเราได้ ว่าบางทีเนี่ยการที่เราไม่มีรายได้ประจำเนี่ยนะครับ ก็อาจจะค่อนข้างยากนะครับในการทำบัตรเครดิต แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะครับ การกู้บ้านหรือกู้รถเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาเช่นเดียวกันถูกต้องไหมครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาเน้นในส่วนของการทำบัตรเครดิตนะครับ ผมสำหรับผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำหรือว่า freelance นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการนะครับก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเลือกในส่วนของตัวเลือกไหนนะครับ เรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือการเดิน statement นะครับ ในส่วนของ freelance นะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับ ในส่วนของรายได้เนี่ยมันก็คงไม่คงที่ในแต่ละเดือนถูกไหมครับ บางเดือนก็ได้มากบางเดือนก็ได้น้อยนะครับ ดังนั้นนะครับการเดิน statement วิธีแรกเลยก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาบัญชีเปล่าๆเนาะหรือพูดง่ายๆว่าไปเปิดบัญชีใหม่นะครับ จากนั้นนะครับทำการแบ่งเงินรายได้ที่เรามีการค้าขายได้นะครับ หรือว่าโดยนะครับแบ่งโอนเข้าบัญชีนะครับ อย่างน้อยเดือนละ 15,000 บาท ซึ่งตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ จะโอนมากกว่า 15,000 บาทก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำการเดิน statement ไปนะครับอย่างน้อยนะครับ 3-6 เดือน ซึ่งวิธีการนี้นะครับ statement ของเพื่อนๆที่ออกมานะครับ จะไม่ต่างจากพนักงานประจำเลยนะครับ อีกทั้งนะครับการเดิน statement แบบนี้นะครับ ไม่เพียงแต่สามารถใช้ในการสมัครบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับ ยังสามารถใช้เป็นหลักฐานในการขอกู้บ้านและกู้รถได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งการเดิน statement นะครับก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ง่ายนะครับ แล้วก็เราสามารถทำได้ทุกเดือนนั่นเองนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาค่อนข้างนานสักนิดนึงนะครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับ ตรงนี้เนี่ยง่ายกว่า โดยเราไม่ต้องรอระยะเวลา 3-6 เดือนนะครับ มันเป็นวิธีการฝากค้ำประกันนั่นเองนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าคือการนำเงินเนี่ยของเราเนี่ยไปฝากนะครับ เป็นการค้ำประกันในการเปิดบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ โดยตรงนี้นะครับพูดได้ง่าย ๆ เลยก็คือว่าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการเปิดบัตรเครดิตวงเงิน 15,000 บาทนะครับ เพื่อนๆก็เอาเงิน 15,000 บาทเนี่ยไปฝากกับธนาคาร แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับบัตรเครดิตด้วยวงเงิน 15,000 บาทนั่นเองนะครับผม โดยเงื่อนไขแรกนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารนะครับ เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะครับ เป็นกรณีศึกษาแล้วกัน อย่างเช่นธนาคารกสิกรไทยนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ตรงนี้เนี่ยครับเงินขั้นต่ำในการค้ำประกันนะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ตรงนี้ใช้เวลาอนุมัติประมาณ 15 วันนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้วงเงินได้นะครับ เต็ม 100%เลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นKTC นะครับหรือว่าบัตรกรุงไทยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะ up level มานิดนึงนะครับ โดยเพื่อนๆจะต้องมีเงินฝากค้ำประกันเนี่ยนะครับ 20,000 บาทขึ้นไป แล้วก็สามารถใช้วงเงินได้ 100%แล้วก็ up level มาอีกนิดนึงนะครับผมนั่นก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเข้มนิดนึงนะครับ โดยเพื่อนๆจะต้องมีในส่วนของวงเงินค้ำประกันเนี่ยครับอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ แล้วก็ใช้วงเงินได้นะครับอยู่ที่ 90%นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากธนาคารไทยพาณิชย์กับธนาคารกสิกรนะครับ เพราะว่าใช้วงเงินได้เพียงแค่ 90%เท่านั้นเอง ส่วน ttb นะครับ และก็ตัวของ Citibank เองนะครับ ไม่มีการเปิดบัตรเครดิตแบบใช้วงเงินค้ำประกันนั่นเองนะครับผม และในส่วนของเงินฝากค้ำประกันตรงนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วเราเนี่ยสามารถถอนเงินตรงนี้เนี่ยมาใช้จ่ายได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่นะครับ เราไม่สามารถถอนเงินตรงนี้นะครับออกมาใช้ได้นะครับ ในขณะที่เราถือบัตรเครดิตของธนาคารนั้นๆอยู่นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับจะสามารถถอนเงินออกมาได้นะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับเพื่อนๆทำการยกเลิกการใช้บัตรเครดิตใบนั้นไปแล้วนั่นเอง สำหรับเงื่อนไขที่3นะครับในกรณีที่เรามียอดค้างชำระนะครับบัตรเครดิตนะครับ ธนาคารมีสิทธิ์ที่จะนำเงินที่เราค้ำประกันเอาไว้นะครับ ไปหักกับหนี้ที่เราค้างจ่ายอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ว่าแต่นะครับ2วิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าวิธีไหนเนี่ย work กว่ากันเอ่ยก็สามารถมาเล่าสู่ประสบการณ์กันได้นะครับ ว่าแต่เพื่อนๆนะครับที่ทำงาน freelance นะครับผมเคยสมัครบัตรเครดิตนะครับ วิธีที่ 1 หรือวิธีที่2นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับผมกับสาระความรู้วันนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจากกันนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะแปะวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการเงินเนี่ยให้กับเพื่อนๆไว้ด้วย ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้ตามความสนใจเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง My Way เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆนั่นเองนะครับ วันนี้ผมเอกก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ